เอาตอนหน่อย
เพิ่นบอกว่า สีกปลาแดกมันสิเอบ่ขึ้นอีหาทายตำๆลงมาอีกเพิ่นบอกว่าสีกปลาอุ้ยจะทายไก่เหรออีหาสีกปลาแดกเพิ่นว่าเอบ่ขึ้นพะนะกระเบื้องหน้าหรอกค่ะบ่เกี่ยวกับปลาแดกค่ะ
แกงไหม
สวยอยู่แล้วร้านนี้เขาเปย์อยู่แล้วจ้า
แกงอยู่เนาะ แกงอยู่นะ
ก็ได้แกงก็ตั้งใจกับมันน่ะทาย
กับมันล่ะทายกู
มันเป็นคนเห็นในไทยเอง ร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้ววัดสั้น
เปย์บัก
คน200ของเขา
ๆปลาแดกปั่นกัน
ไปเอาสอนมาอีบ้าอย่ามานั่งกันแต่เล่นอยู่ เฮ็ด
เออ
เฮ้ยเฮ็ดเป็ดครับ
ขี้ไง
คือเนี่ย
จะไม่เฮ็ดเผ็ด
โดนๆใช่
หากิน
คือไปเรื่อยๆเอาเป็นซี
กินเนื้อปูเด้อ วันไหนถือเด้อ
อีสัตว์
แต่ว่าปู
ข้างหัว
แต่ว่าพูดนะไม่ได้พูดอย่าง
อื่นแน่อื่นแน่อย่าอมลาย
แต่กูว่าอีนั่นก็เรียกกันเกี่ยวเนี่ยกูว่าเลย
นิ้วก็ตกความอีกเหรอ กินอะไร อันนี้กินอะไรคะ
กระดูกไก่เผ็ด
กระดูกไก่เพชรพะนะ
โอ้โอ้ โอ้
แบบยั่วๆเร็ว
โอ้ย
ๆทักทายแฟนคลับว่าเชิญชิม เอา นอนแล้วบ่ไหวแล้ว เอาเชิญชวนแฟนคลับดื่มดูโอ้ดื่มมาทันกิน
ไม่เอาเผ็ด
เร็ว
ไม่เอาไม่กินแล้ว
เออเนี่ยอีนี่ก็บอกคือแย่นะ
ใส่ว่าคากระปูไปใส่เบอร์ค่าเห็นแต่กระดอกค่ะ
ชุดดำเสียอะไรของงงหมด
เสียบ
นี่ฮะ ไปนั่งห้องน้ำ
บางแรงอยู่ตอน
งานกูว่า
โอ้ยเห็ดเผ็ดครับ
ใส่ใจกินใส่ใจกิน
พออิ่มแล้วอีเป็ดจ่ายเงินเลยเราไปนอน
ใครทำผมให้
มีเงินหลายใบเกิดว่าได้นอนทั้งรวมจะไปกอด
ผมล
กระติกน้ำไว้ก็จะคนกินน้ำ
ไอ้อย่างก็
คนหลวงหลาย
กระติกน้ำก็จะกอดไว้เอา
เจ๊เขามีคนกินนะ
มันจะแห้งแห้งแต่มันคืนเนี่ย กูจะว่าอยากกินน้ำกูว่า
ไปใส่จังได้
เอาตื่นล้าหมู่บ้าน
รู้
งูปะงูปะ ไอ้บ้างูซะ ชุดเป็นชุดแม่เป็นเสียเสียแดงแล้ว
เมื่อตุ่มหูเนาะ
กะสิเมาเออ
อยากเห็นหมดมุงยังเห็น
ก็ใช่ไง กะสิโง่โพด
ตอนไปใส่บ้าน
โอ้ยไปโหจะเมาเรา
กูคือประเด็กไกลประเด็กกูคือเด็กแต่สินกับมันเกียด
มึงใส่ยังไงยี่ดอก
ต้องสั่งปกติ
ได้ซื้อขนมโอ้โอ้กูบอกไปทัวร์แล้ว กูบอก
ยังปวดมือ เพราะนั่นน่ะ